มีไอ้อ้วกนะพี่ไอ้อ้วก
โอ้โหเราต้องแบกไปห้องที่มันเป็นเหวเยอะๆกูท้อเลยแถวนี้มีจุด extract ไหมเนี่ย
อืม
หาจุดใหม่ดีกว่า
เออกูทิ้งไว้แถวนั้น
ฆ่ามันฆ่ามันพี่อ้วกอ้วกอ้วก
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เอ้า แล้วฮะ
พี่ระวังระวังไอ้มิชลินหมา
เดี๋ยว แล้วส้มตาย
พี่ส้มไม่ใช่เพื่อนเราแล้วพี่ส้มย้ายฝั่งไปแล้วเมื่อกี้
ไม่แล้วกูนึกว่าเป็นไอ้เหี้ยอ้วกไอ้สัตว์กูโยนเลย
จริงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
กู กูจับโยนแล้วก็แบบ
ไอ้เหี้ย
เหมือนรู้ตัวกลางอากาศว่าไอ้เหี้ยมันมีผมนี่หว่าไอ้สัตว์แล้วก็แบบไอ้เหี้ยปล่อยไปแล้วอะ
หน้าตาแม่งว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูขอโทษ ไอ้เหี้ยเวทสัตว์ ตายอย่างเหี้ย